ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศไทยนะครับมีปีละ 137,000 คนรายใหม่เสียชีวิตปีละ 80,000 คน ต้องรักษามะเร็งแล้วเจ็บปวดเยอะฉันไม่เอานะฉันขออยู่กับมะเร็งอย่างสันติดีกว่านะครับ ผมจะไม่รอให้คนไข้เนี่ยเดินทางไปหาผมที่โรงพยาบาลเราอยากจะยื่นมือออกไปนะครับเพื่อที่ให้คนไข้ได้ตัดสินใจด้วย Advance Care Bot
สวัสดีครับ และนี่คือรายการ Innovation DNA นวัตกรพันธ์ไทยครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมการพบแพทย์สักครั้งหนึ่งเนี่ยจะต้องไปหาแค่ที่โรงพยาบาลเท่านั้น และปัญหาก็มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง หรือว่าการต้องรอแพทย์นานๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองครับจึงทำให้ชายคนหนึ่งเกิดแนวคิดที่ว่าทำไมเราถึงไม่เข้าไปหาผู้ป่วยก่อน แทนที่จะรอให้ผู้ป่วยนั้นเข้ามาหาเรา และจากสิ่งนี้ครับจึงทำให้เขานั้นสร้างนวัตกรรมครับที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกับยกโรงพยาบาลมาไว้ในมือถือของคุณนั่นเองครับ ซึ่งระบบนี้ก็คือ Advance Care Bot ระบบถามตอบอัจฉริยะเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งครับ
จากประสบการณ์ที่ดูแลรักษามะเร็งมากว่า 25 ปีนะครับเราก็พบว่าผู้ป่วยทุกคนน่ะ ที่เป็นมะเร็งน่ะคิดไม่เหมือนกัน บางคนก็เป็นพวกซึ่งอยากจะรักษามะเร็งสู้ตายยินดียอมเจ็บยอมจ่ายนะเพื่อรักษาให้ถึงที่สุดนะครับแต่ขณะที่ผู้ป่วยจำนวนมากเลยต้องรักษามะเร็งแล้วเจ็บปวดเยอะฉันไม่เอานะฉันขออยู่กับมะเร็งอย่างสันติดีกว่านะครับถ้าผู้ป่วยซึ่ง อยากอยู่กับมะเร็งอย่างสันติพวกเขาก็ไม่ควรจะต้องมาใช้เวลาในโรงพยาบาลนะเพราะว่าโรงพยาบาลเป็นที่ซึ่งจะ ทำการรักษามะเร็งซึ่งมันโหดร้ายนะเพราะว่ามัน ไม่ใช่สิ่งง่ายๆอ่ะมันก็ต้องทุ่มเทเยอะเป็นมะเร็งทีก็ต้องไปหาคุณหมอ3ท่านคนหนึ่งก็คือหมอผ่าตัดเขาก็จะบอกไอ้เนี่ยผ่าตัดได้หรือไม่ได้หมอเขาบอกว่าผ่าตัดไม่ได้เขาจะส่งต่อไปให้คุณหมอทางด้านเคมีบำบัดคุณหมอก็จะ offer ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยให้เคมีแบบนี้จะเอาหรือเปล่านะเขาก็จะส่งต่อให้คุณหมอทางด้านการฉายรังสีรวมแล้วเนี่ยก็คือมี process นะต้องเจอคุณหมอหลัก3ท่านนะครับมันจะไม่ตอบโจทย์เขานะครับเราก็อยากจะให้มี ระบบซึ่งช่วยคุยนะเพื่อจะได้ยังให้ความมั่นใจแล้วก็ชี้ทางที่เหมาะสมให้กับผู้ป่วยซึ่งเลือกที่จะอยู่กับมะเร็งอย่างสันติครับ Advance Care Bot นี่มันเป็นระบบนะฮะที่จะพูดคุยกับผู้ป่วยมะเร็งและผู้สนใจนะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็ง ก็เป็น บอทที่ต่อกับ Line Application นะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปในโหมดซึ่งจะสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถาม เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งครับแล้วก็เป็นอะไรที่จะช่วยเหมือนสัมภาษณ์นะฮะเพื่อที่จะให้เราทราบว่าผู้ป่วยนี่อยากได้รับการดูแลแบบไหนครับยืนยันจริงถ้าสมมติมีใครสักคนคุยกับเขาก่อนเขาก็จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับคุณหมอคุณหมอก็ไม่เสียเวลากับเขา ก็เย็นๆก็มีความตั้งใจที่จะดูแลผู้ซึ่งอยากอยู่กับมะเร็งอย่างสันตินะครับแล้วเราก็พบว่าถ้าผู้ป่วยนะที่ใช่ก็คือว่าเขาว่าอยากตั้งใจอยากจะอยู่กับมะเร็งอย่างสันติได้เข้าถึงแต่แรกนะครับการไปโรงพยาบาลก็จะไม่จำเป็นเลยสำหรับพวกเขาก็จะลดค่าใช้จ่ายทางระบบสาธารณสุขลงไปนะครับแล้วเขาก็มีความสุขด้วยไม่เจ็บตัวด้วยญาติก็จะ มั่นใจที่จะดูแลกันที่บ้านนะครับ NIA หรือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับก็ได้ให้ทุนสนับสนุนครับเพื่อให้เราสร้าง Advance Care Bot ให้เกิดขึ้นนะครับแล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้จะทำให้คนไทยเข้าถึงได้ทั้งประเทศนะฮะเพื่อที่จะได้เข้าถึงการรักษาดูแลที่เหมาะกับเขาครับ ครับ Advance Care Bot เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราได้ตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับเพราะว่าผมจะไม่รอให้คนไข้เนี่ยเดินทางไปหาผมที่โรงพยาบาลเราอยากจะยื่นมือออกไปนะครับเพื่อที่ให้คนไข้ได้เข้าใจแล้วก็สัมภาษณ์แล้วก็คุยกันแล้วก็ตัดสินใจด้วย Advance Care Bot ครับ
ต้องบอกว่า Advance Care Bot นะครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นอย่างมากนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้ผู้ป่วยโรคมะเร็งนั้นได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เหมือนกับว่ามีโรงพยาบาลอยู่ในมือถือของทุกคนนั่นเองซึ่งต้องบอกว่าจากแนวคิดในการที่ไม่ต้องรอให้ลูกค้าเดินทางมาหาเราแต่เราเดินทางไปหาลูกค้าเองแนวคิดนี้มีอยู่ในตัวนวัตกรทุกคนครับและผมเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เพราะคุณก็สามารถเป็นนวัตกรได้เช่นเดียวกันครับ